เอากี่ใบกี่แก้วครับ
หนึ่ง
หนึ่งแก้ว
ชาเขียว เป็นนิ้วเหรอ ไม่ปวด เร็ว ตัวใหญ่ไหมเหนียวบาดมันเหรอ ไอตัวสีดำ
โอ้โนตกไปแล้ว <laughs> เอาได้ยังไงเนี่ย
อุ้ยตัวนั้นตัวใหญ่อยู่ นะ
เอาเขียวเนาะ เขียวใช่ไหม ขายชาเขียวก่อน
เด็กละลิ
สวัสดีค่ะมาขายชาเขียวกันนะคะ
มีคนบอกกูแล้ว พี่เฟิร์ส
ชาเขียวค่ะอร่อยอร่อยมาเด้อจ้ามาเด้อจ้า ชาเขียวรสชาติกลมกล่อมเลยค่ะ
บอกเลยมีที่พึ่ง ตัดไม่ได้ มีที่พึ่ง ตัดได้ แต่ไม่
อ้าวเรียบร้อยครับใส่ถุงไหม
แล้วเราก็ต้องทิ้งขยะ นี่แกนี่จะอยู่ นี่แก
ไข่มุกค่ะไข่มุก ไข่มุกเหนียวเหนียวหนืดหนืด ไข่มุกเหนียวหนืดเลยจ้า <coughs>
ไม่ ถ้าถ้าอยากเอาที่ไหนก็แค่ดึงเส้นให้มันยาวๆแล้วก็ เออแกแกให้ แกแยกเป็นตัว ใช่ปะ
ไข่มุกเหนียวหนืดเหนียวหนืด สวัสดีค่ะ ขายชาไข่มุกกันนะคะ ขายชาไข่มุกกันค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เอารุ่นไหนดีคะ เอาสีไหนดี ชาเขียวชาเผือก โกโก้ ชาไทยนะคะ มา
เองจะหักมาอีกหกอัน
มาชิมกันได้นะคะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเรา
มาชิมกันได้เลยค่ะ อันนี้ก็ไข่มุกนะคะ อันนี้ก็ไข่มุกนะคะ ไข่มุก ชานมไข่มุกค่ะ เตรียมพร้อมค่ะ อันนี้น้ำแข็งนะคะ เราเตรียมพร้อมเลยนะคะ เตรียมพร้อมเลยค่ะ เผื่อเด็กๆมากินกันนะคะ มีแก้วละยี่สิบบาทนะคะ แก้วละยี่สิบบาท อันนี้สิบบาทค่ะ ขอบคุณนะคะที่แวะมารับชมนะคะ สวัสดีค่ะ